สวัสดีครับ วันนี้ผมพ่อครัวครัวยุ่งครับ ก็อีกเช่นเคยครับ เรามาหาวัตถุดิบที่แมคโครนะครับสวัสดีลูกสาวคนเล็กอยากกิน อ่าพะแนงหมูสันคอพะแนงหมูนะครับ ก่อนที่เราจะทำได้เราก็ต้องมาหาวัตถุดิบ วัตถุดิบที่ขาดไม่ได้ก็คือต้องพริกแกงพะแนงครับ ผมก็มาซื้อที่แมคโครเป็นประจำนะครับนี่ครับ อันนี้คือพริกแกงพะแนงครับ เพื่อจะไปทำอ่าพะแนงสันคอหมูอ่าให้ลูกสาวนะครับ เดี๋ยวผมทำการ ซื้อพริกแกงก่อนครับ แล้วค่อยไปเลือกขาสันคอหมูนะครับ นี่ครับแล้วผมก็มาถึงแผนกขายแผนกเนื้อสัตว์นะครับ ก็เดี๋ยวเรามา หา สันคอหมูเพื่อไปทำพะแนงนะครับ หมูสันคอนี่ครับสันคอหมู การที่จะทำพะแนงให้มีรสชาติ นุ่มแล้วก็มีมันแทรกเราก็ต้องเลือกใช้เป็นสันคอหมูนะครับ สันคอหมู ครับผมใช้สันคอที่ ห้างแมคโครใกล้บ้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเลือกกันเลยครับ เราก็ได้วัตถุดิบสำคัญมาแล้วก็ก็คือเนื้อหมูเรานี้เราใช้สันคอหมูประมาณแปดร้อยกว่ากรัมนะครับ ที่ทำไมเราเลือกใช้วัตถุดิบที่เป็นสันคอหมูว่าเพราะว่าในตัวสันคอหมูอ่ะ มันจะมีความนุ่มแล้วก็มีจะมีมันแทรกในในเนื้อหมูนะครับวัตถุดิบแล้วที่สำคัญการที่เราจะทำพะแนงเราต้องมีพริกแกงพะแนงชั้นดีที่มาจากภาคใต้แต่เราเลือกใช้ของแมคโครอันนี้ หมูประมาณแปดร้อยกรัมเนี่ยเราก็จะใช้พะแนงแล้วแต่ความ เข้มข้นบางคนอาจจะชอบความเข้มข้นหรือไม่เข้มข้นผมจะใช้อยู่ประมาณสามช้อนแกงนะครับ นี่ครับแล้วก็ที่สำคัญ ผมเลือกใช้กะทิ ขวดอัมพวา นะทำไมเราถึงเลือกใช้กะทิขวดอัมพวาก็คือหนึ่งข้อดีของมันก็คือ ความสะดวกสองในการถนอมอาหารได้นานก็คือเป็นกะทิที่พัชไลซ์มาแล้ว ต่างกับกะทิสดกะทิสดจะให้ความหอมแต่ว่าด้วยอากาศบ้านเรามันร้อนการใช้กะทิสดอาจจะไม่เหมาะนอกจากว่าทานมื้อเดียวก็แนะนำให้ใช้กะทิสดแต่ถ้าเกิดว่า ต้องการเก็บไว้ทานหลายๆมื้อก็นี่ครับกะทิ ขวดนะครับของยี่ห้ออัมพวาแล้วก็มีเครื่องเคียงต่อไปนะครับนี่ครับก็คือใบมะกรูดเพื่อดับกลิ่นแล้ว แต่งสีสันให้มีความสวยงามข้อสำคัญคือมะกรูดเป็นสมุนไพรและช่วยดับกลิ่นคาวของหมูหรืออะไรครับ แล้วก็คือเราใช้พริกนี่ครับเราใช้พริกจินดาแต่การเพิ่มรสชาติแล้วแต่งสีให้อาหารเรามีความ สวยงามขึ้นมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่ครับเขาเรียกว่าน้ำตาลมะพร้าวมาจากจังหวัด สมุทรสงครามหรืออัมพวาของเรานะครับนี่ครับเป็นน้ำตาลมะพร้าวนี่ ส่วนผสมส่วนประกอบมีแค่นี้ครับ แล้วเราก็ไปเริ่มกันทำเลยครับเริ่ม ลำดับแรกเราต้องหั่นหมูนะครับ วิธีการหั่นหมูนะครับ เราต้องหั่นเราดูนะครับ เราดูเส้นเส้นหมูนะครับ เราจะมีเส้นหมูนะครับ เราต้องหั่นอย่างนี้ก่อนนะครับ หั่นให้เป็นเส้นอย่างนี้ก่อนนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ เนี่ยตัดเส้นหมูครับ อย่างนี้ก่อนครับลำดับแรกเราสั่นให้ยาว แบบนี้นะครับ หั่นให้มีความยาวอย่างนี้ก่อน ครับ อ่าหั่นให้มีความยาวอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เราใช้หมูประมาณนี้นะครับ อ่า แล้วผมก็จะมาหั่นให้ดูอีกทีว่าเราหั่นยังไงไม่ให้หมูเหนียวแต่ว่าด้วยธรรมชาติของสันคอหมูมันไม่เหนียวแล้วเราก็มาหั่นตามยาวอย่างนี้ครับ หั่นเฉียงๆอย่างนี้ครับ ให้ชิ้นใหญ่เพราะพะแนงก็เป็นชิ้นใหญ่ครับ เล็กมั่งใหญ่มั่ง การหั่นหมูนี่ก็เราก็หั่นจะให้เป็นเฉียงๆนะครับพะแนงเราต้องหั่นให้ชิ้นใหญ่หน่อย แต่ก็มันก็อยู่ที่ความชอบของแต่ละคนนะครับ ที่สำคัญเราต้องหั่นตัดเส้นยาวของมันนะครับ เพื่อหมูจะได้ไม่เหนียวนะครับ มันจะได้มีความนุ่มในการเราทานนะครับ ต่อไปเราจะมาดูวิธีในการหั่นใบมะกรูดนะครับ นี่ครับใบมะกรูดกลิ่นหอมดับกลิ่นคาวของหมูนะครับ นี่ครับ เราก็เรียงกันอย่างนี้ครับ ครับเรียงใบก่อนเรียงใบมะกรูดนะครับ เพื่อว่ามันจะได้หั่นง่ายนะครับ ใบมะกรูดเรียงแบบนี้นะครับเรียงแบบนี้ ครับ แล้วเราก็จับพับอย่างนี้นะครับพับอย่างนี้เราก็เลยหั่นเลยครับ ครับ หั่นให้มันทีๆครับ หั่นให้เป็นเส้นออกมาครับ แล้วเราก็เอาเอาแค่ขั้วนะครับ แล้วก็เอาขั้วทิ้งนะครับ นี่ครับ เราก็จะได้หน้าตาของมะกรูดเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นการหั่นพริกพริกเราก็หั่นเฉียงๆแล้วแต่ครับนี่ครับ เนี่ยหั่นตามยาวอย่างนี้ครับ หน้าตาให้มันออกยาวๆอย่างนี้นะครับ การหั่นพริกแล้วก็เก็บขั้วทิ้งครับ ง่ายเราไม่ต้องมามัวนั่งแกะขั้วอยู่นะครับ เห็นไหมเนี่ยง่ายๆครับ นี่คือเทคนิคในการหั่นพริก ไม่ว่าจะเป็นพริกไม่ว่าจะเป็น กระชายก็หั่นคล้ายๆกันนะครับ ค่อยๆตัดเฉียงอย่างนี้ครับ ไปเราก็จะมาเคี่ยวกะทิให้กะทิมีการแตกมันก่อนนะครับ ผมใช้กะทิอัมพวาเพื่อจะได้รวนเนื้อหมูนะครับ เพื่อข้อดีของมันคือการ ดับกลิ่นคาว ตอนนี้ผมใช้กะทิปริมาณนี่ครับ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะครับ สองร้อยห้าสิบมิลลิกรัมครับนี่ครับหมดขวดเลยครับ ในการรวนหมูนะครับ ข้อสำคัญเราก็ต้องตั้งให้กะทิมันเดือดก่อนนะครับเนี่ยตั้งให้กะทิมันเดือดก่อน ในการรวนเราในการรวนหมูเราก็จะรวนสุกอยู่ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ดูว่า เนื้อหมูเริ่มเอ่อเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ นะครับ ตั้งเคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อน เราเมื่อเราเห็นกะทิเริ่มแตกมันเกิดฟองเราก็คนสักนิดนะครับไม่ว่าไม่ให้มีการติดหม้อ ประมาณนี้ครับปล่อยสักแป๊บหนึ่งกะทิก็จะเริ่มแตกมันเพื่อว่าเราเอาหมูลงมันจะได้ไม่คาวครับเพราะว่าเราต้องรอให้กะทิมันได้ที่แล้วจนเกิดการแตกมันก่อนนะครับเราถึงจะเอาหมูนี้ครับแล้วเราก็ค่อยๆเอาหมูลง ครับค่อยๆเอาหมูลงไปเพื่อเอาหมูลงไปรวนกับกะทิก่อนนะครับ เอาหมูลงไปรวนกับกะทิก่อน โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆคอยสังเกตนะครับว่า หมูมันจะมีการเปลี่ยนสีนะครับเราก็รวนขึ้นไปอย่างนี้ครับรวนไปเรื่อยๆ ครับรวนไปเรื่อยๆ นะครับนี่ครับแล้วเราก็มาค่อยๆคนกันนะครับเห็นไหมน้ำกะทิมันจะเริ่มแห้งเพื่อนๆสังเกตไหมครับแล้วเนื้อหมูมันก็จะมีการเปลี่ยนสีนะครับเนี่ยเราก็จะค่อยๆคนนะครับ อย่างว่าครับที่ครัวผม พ่อครัว ครัวรกครับเราก็อาจจะรกๆสักนิดครับในครัว ด้วยแก๊สด้วยอะไรอาจจะไม่แรง แล้วก็แต่ก็จะคนบ่อยนะครับมันจะทำให้เนื้อหมูมีกลิ่นคาวขึ้นมานะครับเนี่ยเราก็ตั้งอย่างนี้ครับปล่อยสักแป๊บหนึ่งครับให้มันมีความ เดือดแล้วก็เซตตัวเซตตัวของเนื้อหมูก่อนแล้วเราค่อยมาตักไปพักนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเราเรารวนหมูด้วยกะทิได้ที่เราก็จะประมาณนี้นะครับเราก็จะเอาหมูขึ้นไปพัก เมื่อเราพักหมูเรารวนหมูเสร็จแล้วนะครับเราก็จะมาทำเครื่องพริกแกงครับผมก็ใช้กะทิเหมือนเดิมครับแต่ครั้งนี้เราอาจจะใช้กะทิในปริมาณที่น้อยนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราจะมาไอ้นั่นพริกแกงพะแนงนะครับเดี๋ยวเบาเบาแก๊สก่อนครับใช้ไฟอ่อนครับ ใช้ไฟอ่อนนะครับ อ่าเราก็คนเพื่อจะไม่ให้กะทิมัน ติดหม้อติดกระทะนะครับ เมื่อกะทิเริ่มแตกมันอย่างนี้นะครับสังเกตนะครับกะทิแตกมันนะครับผมก็จะใช้พริกแกงกระแนงนะครับนี่พริกแกงพะแนงนะครับผมซื้อมาจากแมคโครนะครับแล้วแต่ว่าผมไม่กะสูตรนะครับ ไม่กะปริมาณแล้วแต่ความอชอบนะครับบางคนชอบเผ็ดบางคนชอบไม่เผ็ดแต่สำหรับผมนะครับผมจะใส่อยู่ประมาณสักสองช้อนครึ่งนะครับแล้วก็ ให้มีอ่าเนี่ยเขาเรียกน้ำมันพะแนงนะครับเพื่อเพิ่มสีสันความหอมอร่อยของพะแนงนะครับนี่ครับน้ำมันนะครับประมาณนี้นะครับ อ่า สองช้อน แล้วเราก็เริ่มคนนะครับ คนพริกแกงพะแนงนะครับ ให้แตกมันนะครับนี่พริกแกงพะแนงให้แตกมัน น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลโตนดนะครับจากอัมพวานะครับจะประมาณนี้ครับแล้วแต่ว่าใครชอบหวานๆเค็มๆนัวๆนะครับนี่ครับก็จะประมาณนี้ครับสำหรับผมแล้วเราค่อยมาค่อยๆเติมนะครับ แต่ข้อสำคัญเราอย่าเพิ่งใส่ น้ำปลานะครับเพราะว่าพริกแกงแต่ละที่จะ ความนัวความเค็มจะไม่เหมือนกันแล้วแล้ว แล้วแต่ละเจ้านะครับ แต่เราอาจจะใส่สักนิดหนึ่งเพื่อให้มีความหอมของ ของเนื้อพะแนงนะครับวันนี้เราก็จะใช้น้ำปลา นี่ครับผมก็จะใส่น้ำปลาก็จะประมาณนี้ครับผมจะไม่ตวงนะครับประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเผื่อมันจะเค็มนะครับแล้วเราก็คนเข้าไปนะครับ คน เข้าไป ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็ปล่อยให้มันแตกมันอีกรอบนึงนะครับเมื่อมันมีการแตกมันปุ๊บ ผมก็จะใส่เนี่ยหมูที่ผมรวนกะทิไว้นะครับนี่ค่อยๆเทนะครับเดี๋ยวกระเด็นใส่อันนี้รองไว้ก่อน รองน้ำลงไปก่อนนะครับ รองน้ำลงไป แล้วก็คนนะครับ รองน้ำลงไปนะครับ ใส่หมูลงไปใช่ไหมไม่ต้องเพิ่มน้ำนะครับเพื่อนๆเห็นไหม น้ำมันจะขึ้นมา แล้วเราก็เร่งไฟเลยนะครับเร่งไฟให้มีเพราะว่าเดี๋ยว พะแนงเราจะเกิดการคาวนะครับถ้าความร้อนไม่ถึงแล้วก็ปล่อยอย่างนี้อย่าคนนะครับ ก็หน้าตาสีสันก็จะเป็นอย่างนี้เราไม่ต้องเติมน้ำนะครับเพราะว่าเราใช้กะทิสองครั้งแล้วแต่คนชอบมันหรือไม่ชอบมันคนชอบน้ำเยอะๆก็อาจจะเติมน้ำนิดหนึ่งเพราะว่าแล้วแต่บ้านนะครับนี่นี่ครับเครื่องเคียงที่เราหั่นไว้ไม่ว่าจะเป็นใบมะกรูดหรือพริกเพื่อ เติมรสชาติและสร้างสีสันเราก็ใส่ไปครับใส่ไป ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็คน คนแป๊บหนึ่ง เพื่อให้มีความ สะดุ้งของผัก นะครับเพื่อดับกลิ่นเพื่อเพิ่มรสชาติสีสันแป๊บเดียวเราก็จะยกขึ้นมาเสิร์ฟได้แล้วนะครับ นี่ครับรสชาติตามสูตรตามที่ผมว่าไม่ต้องปรุงอะไรนะครับรสชาติหอมอร่อยคงที่นะครับนี่ครับพะแนง สูตรแบบไทยๆรสชาติแบบไทยๆผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ได้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเวลาเราทีนี้หน้าตาสีสันก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับพะแนงสันคอหมูอร่อยอร่อยนะครับฝากกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ ช่องพ่อครัวครัวรกนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ